สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับเกิดเหตุการณ์ overheat นะครับหรือว่าความร้อนขึ้นอยู่กลางถนนกันนะครับ เราจะสังเกตยังไงนะครับ แล้วก็เราจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราอยู่กลางถนนนะครับ แนะนำให้หาที่จอดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ อยู่ข้างทางเป็นไปได้อยู่เลนซ้ายนะครับ หรือว่าถ้าโอเคจริงๆจอดในปั๊มน้ำมันได้ก็จะดีมากครับ ส่วนวิธีสังเกตนะครับ ก็ให้สังเกตควันนะครับ หรือว่าไอน้ำที่พุ่งออกมานะครับ จากรถถ้ามีไอน้ำค่อนข้างเยอะให้รอสักพักอย่าเพิ่งรีบเปิดฝากระโปรงนะครับ เพราะว่าไอน้ำเนี่ยหรือว่าควันที่ออกมาอาจจะทำอันตรายกับเราได้นะครับ พอจอดสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยพอเริ่มไม่เห็นควันปุ๊บให้เราเปิดฝากระโปรงขึ้นครับ จุดที่เราควรสังเกตนะครับ คือจุดที่น้ำไหลออกมานะครับ ลองสังเกตที่ใต้ท้องรถก่อนลงไปดูที่ใต้ท้องนะครับ ถ้ามีน้ำไหลออกมานะครับ ให้ลองหาจุดที่มันรั่วครับ จุดต่อมานะครับที่เราควรจะสังเกตนะครับ จังหวะที่ความร้อนขึ้นนะครับ หรือว่าเข็มความร้อนอยู่ที่ตัวไฮนะครับ ให้ลองเปิดสวิตช์ออนไว้นะครับ ให้ลองสังเกตอันดับแรกเลยครับ พัดลมหมุนไหมนะครับ ถ้าพัดลมไม่หมุนนะครับ ก็นั่นก็คือสาเหตุครับที่ทำให้รถน็อกได้นะครับ แต่ถ้าพัดลมหมุนปกติให้เราลองดูที่บริเวณหม้อน้ำครับ แบบตัวนี้นะครับ หรือว่าบริเวณที่ท่อน้ำต่างๆนะครับ อาจจะมีจุดที่รั่วซึมนะครับ ที่รั่วซึมออกมา ปกตินะครับ ถ้าใช้ coolant ของไอชินนะครับ ก็จะมีคราบพวกนี้ให้เราเห็นนะครับ ก็สังเกตได้ง่าย ๆ ครับ ดีกว่าน้ำเปล่าที่เราใส่นะครับ ส่วนวิธีแก้ไขต่อมานะครับ พอเราเห็นจุดรั่วปุ๊บ ถ้าเป็นจุดรั่วที่เล็กน้อยนะครับ เราก็สามารถรอสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ แล้วเติมน้ำเข้าไปนะครับ ถ้าน้ำไม่รั่วออกอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็สามารถขับรถไปหาศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดนะครับ หรือว่าอู่ที่ไว้ใจได้ครับ